และหรือลูกบอลอีกสองท่านนะคะที่
ขบวนรถนี้นะคะ เป็นขบวนรถพระพุทธรูปที่แกะจากไม้ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียนทองค่ะ แกะเป็นพระพุทธรูป ประจำวันนะคะ และพระพุทธรูปปางปรินิพพานค่ะ จากวัดอะไรนะคะพี่ขาจากวัดอะไรนะคะ วัดป่าเขาล้อมนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หลังจากเสร็จงานวิสาขบูชาแล้วนะคะ ใครจะไปชมที่วัดก็เชิญนะคะ ที่วัดป่าเขาล้อมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้คือภาพประจำวันเกิดแต่ละวันนะคะ ทำจากไม้ตะเคียนทั้งหมดเลยนะคะ
แม่อยู่สนามหลวงนี่ แม่อยู่สนามหลวงนี่แม่ไม่ได้ไปบ้านเลยเนี่ย